พุดดิ้งคาราเมลทำจากไขกระดูกวัวได้ไหม ไขกระดูก สาม แบบที่คนส่วนใหญ่ชอบกินกันเปล่าใส่เกลือแช่เย็นหนึ่งคืนให้เลือดไหลออกมาจากเนื้อ
เทน้ำ
ไขกระดูกวัว ไขกระดูกแพะ ไขกระดูกหมู ต้องเอาไปอบแบบห่อฟอยล์รวมกันทั้ง สาม แบบเลย อบ สิบแปด นาทีไฟไม่ต้องแรงมาก กินกับอันนี้ขนมปังฝรั่งเศส อบใหม่ๆ นุ่มมาก ผมย่างกับเนยหอมๆ แล้วเอาไขกระดูกปาดข้างบนให้เหมือนขนมปังเนยเค็ม ใส่เกล็ดเกลือจะเค็มอ่อนๆ ขนมปังจะกรอบมาก รสชาตินุ่มนัวเหมือนเนยผสมนมวัว ไขกระดูกแพะก็หอมเหมือนนมแพะ ไขกระดูกหมูเหมือนน้ำมันหมูเจียวกับขนมปัง
คิดออกแล้ว
ผมลองเอามาทำคาราเมลพุดดิ้งครับ คิดว่าน่าจะเหมือนใส่เนยกับนม มีขนมปังไข่แดง ไข่เต็มฟอง เติมน้ำตาลนมวิปครีม ใส่วานิลาเยอะหน่อยแล้วค่อยปั่นจนละเอียดดี กรองแล้วเทใส่พิมพ์ที่เตรียมน้ำตาลคาราเมลไว้ อบใส่น้ำเหมือนนึ่งครับ ไฟกลางครึ่งชั่วโมง แช่เย็นอีกสองชั่วโมง ก่อนจะกินก็ต้องคว่ำหน้า แต่ของผมมันแตกไม่รู้ทำไม ดูสวยพอได้จะกินได้ไหมอีกเรื่อง แต่อร่อยเฉย รสชาติดีคล้ายกินสังขยาบ้านเรา